ไปหนูนะ ไปหนูนะไป ฝากด้วยนะพี่
ได้เลยหนู
โอเคครับได้ครับ ตามนั้นเลยครับ รอพ่อนานไหมลูก
ลูกกิ่ง ลูกกิ่งลูกแม่
ไม่คุณไม่ใช่แม่หนู
ใครบอกล่ะ ผู้หญิงคนนี้คือแม่แท้ๆของหนู
ไม่จริง พ่อแม่หนูเป็นเศรษฐีต่างหาก
หนูอ่ะมันเป็นลูกคนเก็บขยะรู้ไว้ซะด้วย
ไม่จริง
ลูกกิ่ง แม่ขอกอดหนูหน่อยได้ไหมลูก
ไม่คุณไม่ใช่แม่หนู หนูอยู่กับพ่อดีๆพวกคุณจับหนูมาทำไม
เดี๋ยวแม่อธิบายให้ฟังนะลูก
ไม่ หนูไม่ฟังหนูไม่ฟัง
ลูกเก่ง ลูกเก่งลูกแม่ ลูกเก่ง
เดี๋ยวผมไปตามให้นะพี่
ผัดผักไก่ทอดผักเผ็ด
นี่เธอเป็นใครเนี่ย
คุณพ่อพูดอะไรอะคะหนูก็ลูกคุณพ่อไง
ไม่จริงอะ ลูกกิ่งไม่ชอบกินผัก และที่สำคัญนะ ลูกกิ่งไม่กินเผ็ดด้วย เธอบอกมาว่าเธอเป็นใคร ไม่อย่างนั้นฉันจะแจ้งตำรวจ
เอออย่านะคะคือหนูชื่อลูกแก้วค่ะเป็นฝาแฝดของลูกกิ่ง
อะไรนะ ฝาแฝดเหรอ เป็นไปไม่ได้อะ ฉันไม่มีลูกฝาแฝด แล้วตอนนี้ลูกฉันอยู่ที่ไหน
อยู่กับแม่บิวค่ะ
แม่บิว ใครอะแม่บิว
แม่บิวเป็นแม่แท้ๆของลูกกิ่งแล้วก็ลูกแก้วค่ะ
นี่มันอะไรกันเนี่ย ฉันงงไปหมดแล้ว ลูกฉันจะกลายเป็นลูกคนอื่นได้ยังไง
ถ้า อยากรู้ความจริงก็ต้องไปถามแม่หนูค่ะ
งั้นเธอรีบพาฉันไปหาลูกฉันเดี๋ยวนี้เลย พาไปหาแม่เธอด้วย
ค่ะค่ะ
หนูเป็นไงบ้างลูก ไม่เจ็บตรงไหนใช่ไหม
เรากลับกันเถอะค่ะ หนูไม่อยากอยู่ที่นี่ มีคนเก็บขยะที่ไหนก็ไม่รู้ มาอ้างว่าตัวเองเป็นแม่แท้ๆของหนู คนเก็บขยะคนนั้น เป็นแม่ของเราจริงๆนะ แล้วตอนนี้แม่ก็กำลังเป็นมะเร็งระยะสุดท้าย
นี่ หนูว่าไงนะ
ขอร้องล่ะ ช่วยไปเจอแม่เป็นครั้งสุดท้ายเถอะนะคะ นะคะ แม่จะได้เล่าความจริงทั้งหมดให้คุณฟัง
แม่ ลูกแก้ว ลูกกิ่ง แม่ดีใจนะที่ได้เห็นลูกทั้งสองคน อยู่พร้อมหน้ากันแบบนี้ลูก
นี่มันอะไรกันนะครับคุณ คุณเป็นใครอ่ะ ทำไมถึงมาอ้างตัวเป็นแม่ของลูกผม แล้ว ลูกผมยังมีแฝดอีก นี่ผมงงไปหมดแล้วเนี่ย
เด็กทั้งสองคนนะคะ เป็นลูกแท้ๆของฉันจริงๆนะคะ
ไม่จริงอ่ะ ลูกกิ่งเป็นลูกของผมกับภรรยาผมที่เพิ่งเสียไป
ภรรยาของคุณ ชื่อคุณฝันใช่ไหมคะ
คุณรู้ได้ยังไงอ่ะ
เพราะฉันเป็นคนยกลูกคนหนึ่งให้คุณฝันเองกับมือไงล่ะคะ จริงๆนะคะ โอ้ลูก ตัวร้อนจีเลยอ่ะอดทนหน่อยนะลูกแม่กำลังหาเงินพาหนูไปหาหมอนะอดทนนะลูก พี่จ๊ะ พี่ช่วยบริจาคเงินค่ารักษาพยาบาลให้ลูกฉันหน่อยได้ไหมจ๊ะ ลูกฉันต้องใช้เงินจำนวนมากเลยจ้ะพี่
แสนหนึ่งพอไหม
โห ขอบคุณมากเลยนะจ๊ะขอบคุณมากเลยจ้ะพี่
ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก ฉันไม่ได้ให้เงินฟรีๆ
หมายความว่ายังไงจ๊ะ
เธอยกลูกเธอให้ฉันคนหนึ่ง
อะไรนะจ๊ะ
ฉันจะไม่พูดอ้อมค้อมแล้วกัน คือ ฉันเพิ่งเสียลูกไปเพราะคลอดก่อนกำหนด ถ้าเธอยกลูกให้ฉันคนหนึ่ง ฉันสัญญาว่าฉันจะดูแลเขาเป็นอย่างดีให้เหมือนดูแลลูกตัวเองเลย พร้อมกับส่งเสียให้เขาเรียนสูงๆ มีอนาคตที่ดี เธอเลือกเอานะ ว่าจะให้เขาอยู่อย่างอดๆอยากๆกับเธอ หรือจะให้เขาอยู่อย่างสุขสบายกับฉัน
แต่ว่าฉัน
ฉันรู้ว่าคนเป็นแม่ทำใจลำบากที่ต้องยกลูกตัวเองให้กับคนอื่น ฉันรู้ว่าเธอรักลูกเธอมาก เอางี้ ถ้าเธอยกลูกเธอคนหนึ่งให้ฉัน ฉันสัญญาว่าฉันจะดูแลลูกอีกคนหนึ่งที่ป่วยอยู่ ฉันจะช่วยค่ารักษาพยาบาลให้กับลูกคนที่ป่วยให้หายดี แบบนี้เป็นไง
ตกลงค่ะ ฉันยกลูกกิ่งแฝดน้องให้คุณนะคะ แต่คุณต้องสัญญากับฉันนะ ว่าคุณจะเลี้ยงดูลูกฉันอย่างดี
ฉันสัญญาว่าฉันจะรักลูกเธอไม่ต่างกับเธอเลยล่ะ ขอบคุณมากนะ
ฉันกับภรรยาของคุณ ต่างคนก็ต่างมีเหตุผลของตัวเองอะค่ะ ที่ต้องทำแบบนี้ เพราะว่าภรรยาของคุณเสียลูกไปเพราะคลอดก่อนกำหนด ส่วนฉันที่ต้องทำแบบนี้ ก็เพื่อความอยู่รอดของลูกทั้งสองคน
แม่ ที่แท้ ที่แม่ทำไป ก็เพราะรักหนูกับพี่นั่นเอง
ลูกแม่ ถ้าแม่เลือกได้อะแม่ก็ไม่อยากทำแบบนี้หรอกนะลูก แม่ก็อยากเลี้ยงลูกด้วยมือของแม่เอง แต่เพื่ออนาคตของลูก แม่ถึงยอมเสียลูกให้คนอื่นไปอะ
หนูเข้าใจแล้วค่ะ
แค่นี้แหละที่แม่ต้องการ ได้กอดลูกทั้งสองคน แค่นี้แม่ก็มีความสุขแล้วลูก
พ่อตั้ม แม่จากเราไปแล้ว หนูเพิ่งได้เจอแม่เองอะ แม่ แม่ แม่จากไปแล้วหนูจะอยู่ยังไงอะแม่ แม่ แม่ แม่
งั้นต่อไปนี้เนี่ย หนูก็ย้ายมาอยู่กับน้องสาวด้วยกันเลยไหม
ขอบคุณนะคะคุณพ่อ ที่รับพี่สาวหนูมาอยู่ด้วย ต่อจากนี้หนูจะไม่เหงาอีกแล้วเพราะหนูมีพี่สาวมาอยู่ด้วย นี่เธอดีใจขนาดนี้เลยเหรอที่รู้ว่าตัวเองมีพี่สาว อืมดีใจสิ หนูจะได้มีพี่สาวคอยปกป้องเวลาโดนเพื่อนที่โรงเรียนแกล้ง นี่เธอโดนเพื่อนที่โรงเรียนแกล้งเหรอ งั้น ต่อไปนี้ถ้าใครมาแกล้งเธอ พี่สาวคนนี้จะจัดการให้เอง จริงๆนะ ถ้าพี่ปกป้องหนู หนูสัญญาว่าหนูจะแบกตุ๊กตาให้พี่เล่น สัญญา
โอ้โห ทำไมให้เยอะขนาดนี้อะคะ
สำหรับลูกค้าน่ะป้าใจปั้มอยู่แล้ว
โหย แต่หนูไม่คิดว่ามันจะเยอะขนาดนี้ค่ะ แล้วแบบนี้หนูจะกินหมดภายในหนึ่งนาทีเหรอคะ
ทำยังไงได้ล่ะก็หนูสั่งมาแล้วถ้าหนูไม่อยากจ่ายอ่ะหนูจะเล่นเกมก็ได้ถ้าหนูกินหมดภายในหนึ่งนาทีอ่ะถ้าทำได้อ่ะหนูก็กินฟรีไปเลยแต่ถ้าหนูเล่นเกมแล้วอ่ะถ้าเกิดหนูกินไม่หมดน่ะหนูก็ต้องจ่ายค่าผัดกะเพราสองเท่าเป็นหกร้อยจ้ะ
โห ทำไมราคามันโหดขนาดนี้อะคะป้า
เอาถ้าหนูจะเล่นเกมมันก็ต้องแบบนี้แหละแต่ถ้าหนูจะไม่เล่นก็ได้นะแค่หนูจ่ายค่าผัดกะเพรามาแค่สามร้อยก็พอ
ข้าวมื้อสามร้อยคิดถูกคิดผิดวะเนี่ยเรา
อะไรนะแม่ แม่จะขายกะเพราถาดละสามร้อยเหรอ
ใช่
ขายแพงเกินไปหรือเปล่า แล้วแบบนี้ใครจะกล้าซื้อล่ะ
กล้าสิ เอ็งนี่ไม่ฉลาดเลยนะแม่คิดไว้หมดแล้วแม่จะจัดโปรโมชั่นถ้าลูกค้ากินหมดเพียงในหนึ่งนาทีเนี่ยก็ให้ลูกค้ากินฟรีไปเลยคนเดี๋ยวนี้ชอบของฟรีจะตายไป ทำไมจะไม่กล้ามีใครสั่ง
โอ้แม่ ให้กินฟรีแบบนี้ก็ยิ่งขาดทุนหนักกว่าเดิมนะสิ
แกนี่ไม่ฉลาดเหมือนแม่แกเลยนะ ข้าวต้องเป็นถาดใครมันจะกินหมดทันในหนึ่งนาที ถ้าหากว่ากินไม่หมดนะก็ต้องทำตามกติกาจากสามร้อยก็ต้องจ่ายเพิ่มอีกเท่าตัวเป็นหกร้อยแค่นี้ก็กำไรล้วนๆเลยเป็นไงแม่เองฉลาดไหม
อ๋อ แบบนี้นี่เอง แม่ฉลาดสุดๆไปเลยอะ
เอาไงจะกินฟรีหรือจะจ่ายสามร้อยถ้ากินฟรีป้าจะได้เริ่มจับเวลาเลย
กินก็ได้จ้ะ ลองดู เผื่อกินหมดอ่ะจะได้ไม่ต้องเสียตังค์ พร้อมแล้วจ้ะป้า
งั้นเอาเลยนะพร้อมนะเริ่ม ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
ทำไมหมดเวลาเร็วจังเลยอะป้า ฉันยังกินไม่หมดเลย
เยหนูเองทำดีที่สุดแล้ว ยังไงเองก็ต้องจ่ายค่าผัดกะเพราเนี่ยหกร้อยตามกติกา
โอ้โห ฉันไม่น่าสั่งไอ้กะเพราถาดนี่มาเลยอะถ้ารู้งี้นะ ฉันสั่งข้าวไข่เจียวธรรมดาดีกว่า อืมหกร้อย ฉันไม่กินนะเสียลมณ์
เห็นไหม แม่บอกแล้ว ขายข้าวครั้งเดียว ยังไงอ่ะให้เหมือนได้ลูกค้าสิบคนเลย
แบบนี้ต่อให้ลูกค้าน้อยยังไง เราก็ได้กำไรอยู่ดี แม่นี่ฉลาดสุดๆไปเลยอะ
ฉลาดอย่างเดียวนะไม่พอ มันต้องฉลาดแกมโกงด้วย สิบ เก้า แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง หมดเวลา
โอ้ย
จ่ายมาเลยหกร้อย
กะเพราบ้าอะไรถาดละหกร้อย
ตามกติกาน่ะ
โถ่ย ฉันไม่น่าสั่งกะเพราถาดนี้มาเลย
เลิกบ่นได้แล้ว จ่ายมาได้เลยหกร้อย
อ่ะ ทีหลังจะไม่มาแล้ว
เฮ้ย
ป้าจ๊ะ เอ่อ กะเพราถาดถ้ากินหมดภายในหนึ่งนาทีกินฟรีใช่ไหมจ๊ะ
เอ็งถามทำไมวะ
ฉัน เอาถาดหนึ่งจ้ะ
เอ็งมีตังค์เหรอ กะเพราถาดละสามร้อย ถ้ากินไม่หมดต้องจ่ายหกร้อยด้วย
ฉันไม่มีเงินหรอกจ้ะ แล้วฉันก็ไม่จำเป็นต้องจ่ายด้วย เพราะฉันกินหมดแน่นอน
อะไรวะ ถ้าไม่มีเงิน ข้าก็ไม่ขายให้หรอกโว้ย
อ้าวป้า แต่ป้าติดป้ายไว้ว่าถ้ากินหมดภายในหนึ่งนาทีกินฟรีไม่ใช่เหรอจ๊ะ
ไม่เอาอ่ะ ถ้าเกิดเองกินไม่หมดน่ะ แล้วไม่มีปัญญาหาเงินมาให้ข้าน่ะ แล้วจะทำยังไง ข้าไม่ขายขอทานหรอกวะ ไปไป จะไปไหนก็ไป
ฉันกินหมดจริงๆนะป้า
ก็บอกว่าไม่ขาย เอ็งฟังไม่รู้เรื่องเหรอ
เอ่อ มีอะไรกันหรือเปล่าคะ
ก็ไอ้ขอทานแน่สิ มันจะมาสั่งกะเพราถาดข้ากินฟรีอ่ะ
ก็ป้าติดป้ายไว้เองอะว่าถ้ากินหมดให้กินฟรีอะ
ก็เองไม่มีเงิน และถ้าเองกินไม่หมดน่ะ เองจะหาเงินที่ไหนมาจ่าย
ป้า ฉันกินหมดจริงๆนะจ๊ะ ฉันไม่ได้กินข้าวมาหลายวันแล้วอ่ะ ฉันกินหมดแน่นอน ฉันมั่นใจ
นั่นสิคะป้า ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนี้เขากินหมดจริงๆเหรอคะ
แล้วถ้าเกิดเขากินไม่หมดล่ะ ใครจะรับผิดชอบ แบบนี้ข้าก็ทำกะเพราให้ขอทานกินฟรีสิ
งั้นเอางี้ค่ะ ถ้าเกิดว่าผู้ชายคนนี้กินไม่หมดเนี่ย หนูรับผิดชอบเอง หนูจ่ายให้เขาเองค่ะ
เอ็งแน่ใจนะ
แน่ใจค่ะ อ่ะ ป้าคะ ทีนี้ป้าทำกะเพราให้ลูกค้าได้หรือยังคะ
พร้อมนะ เริ่ม
เพิ่งผ่านไปสิบวิมันซัดไปครึ่งถาดแล้วนี่คนหรือมนุษย์ต่างดาววะเนี่ย
หมดแล้วครับป้า
อุ๊ย เหลือหนึ่งวิ แสดงว่ากะเพราถาดนี้ก็ทานฟรีตามกติกานะคะป้า
ขอบคุณนะครับป้า เดี๋ยวไว้วันหลังผมมากินใหม่ครับ
เอ็งยังจะกลับมากินอีกเหรอ
แน่นอนสิครับ ของฟรีแบบนี้ใครจะไม่ชอบครับ
พอเลย เอ็งไม่ต้องมาร้านข้าแล้ว คืนเอ็งมากินทุกวันเนี่ยข้าก็ขาดทุนกันพอดี
เอ้าป้า ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ เขามีเงินนะ แล้วเขาก็มีสิทธิ์กินเหมือนคนอื่นด้วย
มีเงินแล้วไง มีแต่ไม่ได้จ่าย แบบนี้ข้าก็มีจะเสียกับเสียสิ
อ้าวป้า แล้วที่ลูกค้าเขาเสียให้ป้าตั้งหกร้อยอ่ะเขาก็เสียเหมือนกัน ป้าเล่นสร้างกติกามาให้ตัวเองได้ผลประโยชน์อยู่คนเดียวอ่ะ พอตัวเองเสียเปรียบบ้างเนี่ย ดันรับไม่ได้ซะงั้นอ่ะ
หืมก็ใครมันจะไปรู้ล่ะว่ามีคนกินหมด ไอ้นี่ก็ไม่รู้อดอยากตายอยากมาจากไหน
ป้าพูดเองไม่ใช่เหรอ ว่าเล่นเกมอะมีได้มีเสีย ป้าจะได้อยู่ฝ่ายเดียวได้ยังไงอะถ้าอย่างนั้นเนี่ย ป้าก็สร้างกติกาให้มันแฟร์กับลูกค้าด้วยค่ะ จริงไหม
เอ่อคุณครับ นี่เงินคุณครับ
ขอบใจนะ
ขอบคุณครับ ป้าจ๊ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ฉันมากินใหม่นะจ๊ะ
หืม ไม่ต้องมาแล้วโว้ย ข้าไม่ขายแบบนี้แล้ว ข้ากลับไปขายแบบปกติดีกว่า
เออป้าจ๊ะ ทำไมเลิกขายเร็วจังอะ
ก็เพราะมีลูกค้าแบบเองนี่แหละโว้ย ไป ยังจะไปไหนก็ไป
แม่สงสัยเป็นเพราะเราเอาเปรียบลูกค้าแน่เลย สวรรค์เลยส่งคนอย่างไอเนี่ยมาเอาคืนเรา
เออ เองไม่ต้องมาย้ำข้าได้ไหม ข้ารู้แล้ว
น้ำว้า คุณช่วยลงมาเก็บแตงโมที่ขวางอยู่หน้ารถให้หน่อยดิ ผมผมกลัวว่ารถจะเป็นรอยอ่ะ
โอ้ยอะไรกันนะคุณ คุณจะกังวลอะไรนักหนา
นี่คุณอย่าลืมไปดิว่ารถคันนี้เราเช่าเขามานะ นี่ถ้าขืนเป็นรอยเราก็ต้องเสียค่าซ่อมอีก
ค่ะค่ะ งั้นคุณรออยู่ตรงนี้แหละ เดี๋ยวฉันลงไปดูให้
ครับ
อุ้ย อุ้ย นี่คุณ คุณมันนี่เลยนะ ทำไมคุณถึงมาปาแตงโมใส่รถคนอื่นเขาเนี่ย
คือฉันฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ทันมองว่ามีรถจอดอยู่อะ
คุณดูเลย น้ำว้า ทำไมถึงเป็นคุณได้เนี่ย น้ำว้า ไหนคุณบอกผมว่าไปทำโอทีไง แล้วทำไมได้มาควงแขนผู้ชายอยู่ตรงนี้
ในเมื่อคุณมาเห็นแล้วเนี่ย ฉันก็คงไม่ต้องปิดบังอะไรคุณต่อไปแล้วใช่ไหมล่ะ งั้นฉันจะแนะนำให้รู้จักนะ นี่เบ เขาคือคนที่สามารถให้ฉันได้ทุกอย่างในสิ่งที่ฉันอยากได้ ผิดกับคุณน่ะ ที่ไม่เคยให้อะไรฉันเลย คุณมันก็แค่ไรเดอร์กระจอกกระจอก ที่ไม่คู่ควรกับฉัน ดูไว้ซะด้วย
น้ำว้า ทำไมคุณถึงเปลี่ยนไปได้ขนาดนี้ โอเค ได้ ในเมื่อคุณเลือกที่จะตัดสินใจที่ทิ้งคนจนๆแบบผมไปเนี่ย คุณจำไว้เลยนะ ว่าวันนี้คุณทำอะไรกับผมไว้ แล้วคุณอย่ามาเสียใจทีหลัง
ใจอะ อ้าวอาร์ตฉันก็นึกว่าใคร นี่ฉันปาแตงโมใส่รถซาเล้งของนายแล้วเนี่ย ฉันไม่คิดเลยนะว่าตลอดสามปีที่ฉันเลิกกับนายมาเนี่ยนายจนอยู่ยังไงตอนนี้ก็ ยังจนอยู่เหมือนเดิมเลยอะ
นี่น้ำว้า คุณเองก็เหมือนกันนะ ตอนนั้นคุณเป็นยังไงอ่ะ ตอนนี้คุณก็เป็นแบบนั้นไม่เปลี่ยนเลย
อย่ามาทำเป็นปากดีหน่อยเลยนี่ฉันจะบอกอะไรนายให้นะอาร์ต ตอนเนี้ยชีวิตฉันเนี่ยมีความสุขกับตอนที่อยู่กับนายเยอะนายดูสิ ตอนเนี้ยฉันมีรถเก๋งขับ ไม่ต้องทนนั่งซ้อนมอเตอร์ไซค์ตากแดดตัวดำเหมือนตอนที่อยู่กับนายอะ แต่ดูสภาพนายตอนนี้สิ ยัง ขับซาเล้งหาของเก่าขายอยู่เลยอะ ถามจริง แล้วเมื่อไหร่ชาตินี้จะรวยสักทีอะ
นี่คุณ ถึงรถมันจะเก่าอ่ะ แต่มันก็ใช้ทำมาหากินได้เหมือนกัน
อย่ามาทำเป็นพูดดีหน่อยเลยคนอย่างนายเนี่ยนะชาติเนี้ยจะได้นั่งรถหรูๆแบบเขาหรือเปล่ายังไม่รู้เลย
นี่น้ำวะ ผมว่าคุณเลิกอวดร่ำอวดรวยกับผมสักทีเถอะนะ รถเก๋งคุณน่ะ มันต่างอะไรกับรถซาเล้งฮะ ยังไงมันก็พาเราไปถึงจุดหมายเหมือนกันน่ะ
ต่างสิเพราะรถคันนี้แฟนฉันเป็นคนซื้อให้ไงล่ะ เจ้านายคะคุณลองมาทำความรู้จักแฟนเก่าฉันหน่อยสิคะ
คนนี้เหรอครับน้ำว้า แฟนเก่าจนๆที่คุณเคยเล่าให้ผมฟังอะ แล้วนี่อะไรอะ รถของนายเหรอ <laughs> โคตรเก่าเลยว่ะ
อ๋อ นี่สินะแฟนคุณอะ เออน้ำว้า แต่ผมจำได้ว่าตอนที่คุณเลิกกับผมไปเนี่ย แฟนคุณไม่ใช่คนนี้เนี่ย โอ้ คุณเนี่ย เปลี่ยนแฟนไปเหมือนกันนะเนี่ย
อาร์ต นายพูดบ้าอะไรอ่ะฉันคบกับเจ้านายมาเป็นปีนายอย่ามาใส่ร้ายฉันนะ
น้ำว้าเอาจริงนะ ตอนที่คุณกับผมเนี่ย คบกันน่ะ คุณก็ไม่ใช่เป็นคนเห็นแก่ตัวขนาดนี้นะ แต่ผมเห็นคุณตอนนี้แล้วอ่ะ ผมรู้สึกว่า ผมคิดไม่ผิดเลยที่ผมเลิกกับคุณในวันนั้นน่ะ
น้ำว้าครับ ทำไมเราไม่ชวนแฟนเก่าจนๆของคุณไปนั่งรถเราเล่นบ้างอะ นี่เผื่อจะได้ได้บุญนะ
ฉันว่าอย่าดีกว่าค่ะ คุณดูสิคะ เนื้อตัวเขาอะมีแต่กลิ่นเหม็นน่ะ ขืนรถเราติดกลิ่นเหม็นเน่าด้วยอะจะทำยังไงอะคะ
นี่น้ำว้า คุณจะพูดจาดูถูกผมมากเกินไปแล้วนะ คุณจะพูดจะจาอะไรก็ควรให้เกียรติผมบ้าง อย่างน้อยคุณกับผมเนี่ยเราสองคนก็เคยคบกันนะ
อาร์ต ฉันว่าคุณน่ะหยุดพูดไร้สาระได้ละ ถือว่าตอนนั้นน่ะฉันผิดพลาดเองอะที่หลวมตัวไปคบกับคุณน่ะ
นี่คุณ
ท่านประธานคะ อันนี้เสื้อแฟ้มเอกสารกระเป๋าแล้วก็กุญแจรถค่ะ
ขอบใจมากคุณปาน
อะไรกันอะ อาร์ตนี่ท่านประธานเหรออย่าบอกแต่ว่าคุณเป็น
ทำไมเหรอครับ คุณคิดไม่ถึงเหรอสิ
คุณอาร์ตครับ ผมว่า เราน่าจะมีเรื่องเข้าใจผิดกันนิดหน่อยนะครับ
ใช่ค่ะเมื่อกี้ฉันก็แค่หยอกล้อคุณเล่นเท่านั้นเองอะ คุณคงไม่ว่าอะไรใช่ไหมคะ
หยอกล้อกันเหรอครับ พวกคุณเนี่ย เปลี่ยนสีเร็วมันกับกิ้งก่าเลยนะครับ เมื่อกี้ยังพูดจาดูถูกผมอยู่เลยอะ แต่พอรู้ว่าผมเป็นประธานบริษัทร่ำรวยเนี่ย ก็พูดจากับผมดีขึ้นมาทันทีเลย
โถอาร์ตคะคุณอย่าโกรธพวกเราเลยนะคะฉันแค่ล้อคุณเล่นเท่านั้นเองอะ
ล้อเล่นงั้นเหรอครับ นี่คุณคิดว่าการพูดจาดูถูกคนอื่นเนี่ย มันเป็นเรื่องตลกมากเลยไง ฮะ แล้วผมจะบอกไว้เลยนะ ต่อจากนี้ไปพวกคุณสองคนเนี่ยไม่ต้องมายุ่งกับผมอีก คุณเนี่ย มันแค่ผู้หญิงเห็นแก่เงิน เห็นแก่ได้ เห็นแก่ตัว ต่อให้คุณสวยเหมือนกับนางฟ้านะ แต่ถ้าคุณไม่มีประโยชน์ไม่มีค่าอะไรเนี่ย คุณยังทำตัวไร้ค่าแบบนี้เป็นวันเนี่ย ความสวยของคุณเนี่ยมันก็เปล่าประโยชน์ คุณจำไว้ซะบ้าง
อาร์ต